สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil นะคะ หลังจากที่ฝนไม่ได้ทำคลิปมาหลายเดือนมากๆ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมจากบ้านโค้ชนะคะสองตัวนี้เลยค่ะทุกคนแต่แตนอ่าตัวนี้เป็น Coach Dream นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Coach New York อี ดี ที นะ เดี๋ยวฝนจะมาขอพูดถึงตัว Coach Dream กันก่อนตัวนี้เป็น อี ดี พี นะคะ แล้วก็มีปริมาณ หกสิบ มิลลิลิตร ซึ่งฝนมองว่าเป็นขนาดที่กระทัดรัดพกพาง่าย แต่ฝนก็จะไม่ค่อยพกออกไปไหนหรอกทุกคน เพราะว่า กลัวมันหักมันแตกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเวลาฉีด คือตอนที่ซื้อมาใหม่ๆค่ะทุกคน คือเราจะชินกับการที่เปิดฝาน้ำหอมขึ้นแล้วก็ฉีดใช่ไหม แต่เนี่ยไม่ต้องเลย นี่ก็ฉีดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโน้ตของเขากันเลยดีกว่านะคะว่าเขามีอ่าอะไรบ้างเนาะสำหรับ Coach Dream ตัวนี้นะคะ top note ก็จะมี pear bitter orange fruit นะคะ middle note จะมี gardenia แล้วก็ cactus flower นะ ส่วน base note จะมี ambroxan แล้วก็ woody นะคะฝนอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยกลิ่นติดทนมากๆ แล้วก็ฟุ้งกระจายดีมาก เดี๋ยวฝนจะขอฉีดก่อนนะทุกคนว่าวันนี้ฝนยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยเนาะอยากจะบอกว่ากลิ่นเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าฝนเป็นคนที่ลองใช้น้ำหอม Chanel Dior มาหลายตัวมากๆ ฝนมองว่าตัวเนี้ยนะคะ Coach Dream ตัวนี้กลิ่นเหมือน Miss Dior Blooming Bouquet มาก แต่ในเวอร์ชั่นที่เข้มกว่านิดนึง แล้วก็ติดทนมาก แล้วก็ฟุ้ง ฝนลองให้ผู้ชายหลายๆคนดมนะคะ ก็คือในบ้านนี่แหละ <laughs> สามีแล้วก็ลูกชายทั้งทั้งสองคนรวมเป็นสามคนนะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ากลิ่นเนี้ยหอม คือที่บ้านฝนจะเป็นคนที่พูดจะพูดอ่าแบบคอมเมนต์ตามความจริงเลย ก็คือคือจะไม่โกหกเรา กลิ่นไหนไม่หอม เขาก็จะบอกว่าไม่หอม แล้วฝนก็จะขายทิ้งอย่างตัว Miss Dior อี ดี พี ตัวปี สองพันสิบเจ็ดอะค่ะ ทุกคนลงเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่หอมเหม็นแล้วก็แก่อะไรเงี้ย ฝนก็เลยขายตัวนั้นออกไปนะคะ ทุกคน ก็เลยจะตอนนี้มีมีน้ำหอมมาเยอะเพราะว่าขายออกไปเยอะแล้วก็ซื้อกลับเข้ามาใหม่ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เราไม่เคยลอง ตัวนี้อยากจะบอกว่ากลิ่นถามว่ากลิ่นดีไหมฝนว่ากลิ่นดีนะ เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเกลื่อนะคะ ไม่เกลื่อนนะคะ ถ้าใครอยากลองลองไปหาลองที่เคาน์เตอร์ เผื่อว่าจมูกคนเรามันไม่เหมือนกัน ฝนอาจจะแบบรู้สึกว่าเหมือน Miss Dior Blooming Bouquet แต่หลายๆคนไปลองอาจจะบอกว่าไม่เหมือน แต่ข้อดีของเขาก็คือติดทนแล้วก็ฟุ้งกระจายดีมาก ฉีดอย่าเกินสองสเปรย์ เพราะว่าเขาอยู่ติดทนแล้วก็กลิ่นกระจายตัวดีมากๆค่ะตัวนี้นะคะ ลองไปหามาดูนะทุกคน แล้วก็ราคา ราคาก็คือดีมากๆนะคะ ลองดูลองดู ทีนี้จะเป็น Coach New York อี ดี ที นะคะ ตัว Coach New York อี ดี พี อ่ะฝนเคยใช้แล้ว แล้วก็หมดไปแล้ว ก็เลยอยากจะลองตัวนี้ กลิ่นเขาอ่ะคนละแบบกันเลยนะคะ ตัว Coach New York อี ดี พี ตัวนั้นน่ะ กลิ่นจะเป็นแบบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เลยทุกคน แล้วก็มีความติดทนในระดับหนึ่ง ส่วนตัวนี้นะคะเป็นน้องเขาก็คือ Coach New York อี ดี ที ขวดก็จะเป็นแบบน้ำชมพูชมพูนะคะ กลิ่นไม่ติดทนเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันนะคะว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้าง Top note ก็จะมีลูกแพร มี pink grapefruit นะคะ มี mandarin orange มี แล้วก็ middle note จะมี white rose Bulgarian rose แล้วก็ jasmine ส่วน base note จะมี musk นะคะ sandalwood cedar แล้วก็ oakmoss นะ ฝนอยากจะบอกว่ากลิ่นเนี้ยไม่ติดทนเลย เดี๋ยวฝนลองฉีด ฝนมองว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันมีความคล้ายกับน้ำหอมกลิ่นอื่นที่ฝนเคยใช้มาในอดีตนะคะเอ่อฝนมองว่าเขามีความคล้ายพวก Chanel Chance อี ดี ที แต่ว่ากลิ่นจะไม่ได้ติดทนหรือว่าคล้ายแบบเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือกลิ่นออกไปทางนั้นนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นแนว floral สบายๆ ประมาณนั้นนะคะทุกคน กลิ่น กลิ่นไม่ได้ฟุ้งกระจายมาก ส่วนความติดทนก็คือสักชั่วโมง สองชั่วโมงก็ ก็ไปแล้วนะคะสำหรับอากาศเมืองไทย แต่ว่าตัวเนี้ยฝนมองว่าถ้าฉีดแล้วอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา หรือฉีด ฉีดแบบหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย ฝนบอกเลยว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่สบายจมูกไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ เพื่อนๆก็ไปหาลองมาดูกันได้นะคะ เพราะว่าโค้ดอะเขาราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ขวดน่ารัก อันนี้ฝนได้มาในปริมาณ เก้าสิบมิลลิลิตร ฝนว่ามันก็ขวดใหญ่อยู่นะ ขวดใหญ่อยู่ แต่ว่าตัว Coach Dream เนี่ยก็คือขนาดแบบกระทัดรัด นะพกพา น่าจะพกพาง่าย แต่ฝนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพกน้ำหอมขวดใหญ่ออกไป ก็คือจะชอบซื้อเป็นน้ำหอมที่เขาเป็นของแท้แต่ว่าแบ่งขายนะคะในใน Shopee จะซื้อแบบนั้นมากกว่านะ แล้วก็ อ่าอยากจะบอกว่าช่วงนี้ฝนมีน้ำหอมแบบที่ที่ลองแบบแบบแบ่งมาหลายหลายกลิ่นเหมือนกัน ว่าจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเพราะมันเป็นกลิ่นใหม่ๆนะคะ ก็คลิปนี้ต้องลาไปแล้วดีกว่านะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะยังไม่ลืมฝนแล้วก็ยังจะคิดถึงกันนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังมองหาน้ำหอมตัวใหม่ๆ ที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วเออแล้วก็อยากจะบอกว่ากลิ่นพวกนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่มัธยมไปถึงวัยทำงานเลยนะทุกคน เพราะว่ากลิ่นเขาไม่ได้แก่จนเกินไป แล้วก็ฝนมองว่าก็คือไม่ได้เด็กมาก หรือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ